วันนี้ผมจะพามาไหว้หลวงพ่อทันใจที่วัดดอยคำ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ วัดพระธาตุดอยคำนี้จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ ทางขึ้นวัดดอยคำก็จะมีร้านขายพวงมะลิ ไหว้พระหรือแก้บนตามรายทางตลอดนะครับ วัดพระธาตุดอยคำสุวรรณบรรพตครับ ทางขึ้นวัดก็จะสูงชันหน่อยครับ ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้
ถึงลานจอดรถ ของวัดพระธาตุ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็จะ
ดอยคำนะครับ
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วน้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอ10 พวงขึ้นไป
ครับ
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย
จะพาเดินเข้าไปชม
การแก้บนก็เหมือนกัน
ใน กำแพงแก้วของพระธาตุดอยคำแล้วนะครับ
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป 3 ดอกแล้วเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้า ทุกวันว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้า พระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจบูชาไปแล้วให้เอาติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน
การ ไหว้
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้ก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
ขอพรหลวงพ่อทันใจให้จุดธูปสามดอก แล้วตั้งนะโมสามจบ
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
ว่าคาถา โอมนะโมพุทธายะ ยะอาสะสุมัง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ 50 พวงขึ้นไป
จะปาคะ แล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อ และ
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย
เราเรื่องที่เรา ขอให้ละเอียดเสร็จแล้ว
การแก้บนก็เหมือนกัน
บอกหลวงพ่อ
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป 3 ดอกแล้วบอกชื่อเรา
เจ้าทันใจขอให้ช่วยข้าพเจ้า ให้สำเร็จโดยด่วน
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เมื่อข้าพเจ้าสำเร็จแล้ว จะมาถวายดอกมะลิจำนวน 50พวงขึ้นไปถ้า
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เรา จะให้มากกว่านี้ก็บอกท่านไปเลย
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ
ตรงๆ การแก้บนก็เหมือน กัน
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
กล่าวเหมือนครั้งแรก แล้วบอกข้าพเจ้าจะนำดอกมะลิมาแก้บนแล้วตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
ขอองค์หลวงพ่อทันใจได้รับไว้
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสของพลาดนะ
ด้วยสาธุสาธุสาธุ
เชิญท่านทั้งหลายนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาโดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้ว
วัดพระธาตุดอยคำ ไหว้หลวงพ่อทันใจ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ มีโอกาสมาเชียงใหม่ ขอเชิญมาไหว้และขอพรพระเจ้าทันใจที่วัดดอยคำนะครับ สวัสดีครับ